สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Match Point นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ก็เจอกันหลังหวยออก
อ่าถูกต้อง
ครับผม
เอ้ยอ้าวมหาเศรษฐียุทธ
อะไรนะ
คุณเป็นไงบ้างฮะ
เอ่อ รางวัลอะไร
แหมมหาเศรษฐีต้องวันที่หนึ่งสิครับ
เอ อ
เออคนเรานะ
ถูกง่ายๆก็ดีสิครับ
มันจะรู้สึกยังไงนะถ้าถูกวันที่หนึ่งเนี่ยคุณยุทธ
แต่จริงๆนะ ถูกก็ว่ายากนะ
เออ
แต่ปัญหาบางทีเนี่ยสองงวดที่แล้วอะ
ทำไมล่ะครับ
ถูกก็ไม่ได้ตังค์อีก
เอาทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่าซื้อออนลงออนไลน์แล้วก็อะไรส่งปลายทางโอ้วุ่นวายมากเลย
โอ้ยุ่งนะยุ่งนะ
เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งบางทีมันเป็นทุกขลาภนะเพราะฉะนั้นไม่เอาดีกว่า
ทุกขลาภครับ ไม่ถูกดีกว่า
ไม่ถูกดีกว่า
แต่ว่าซื้อทุกงวดแหละแต่ไม่ต้องถูกหรอก
อุดหนุนไง
อืม
อุดหนุนกองสลากเขา
อุดหนุนเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้
เพราะกองสลากนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะเป็นหน่วยงานที่เขายังไงก็กำไรไม่มีขาดทุนนะ
ไม่ขาดทุนเยอะ เอาวันนี้ยินดีต้อนรับมหาเศรษฐีคนใหม่ที่ดู Matchpoint อยู่ด้วย
ครับผม
ใครถูกหวยก็ขอให้ชงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ถูกฮะ
นะฮะใช้มันให้หมดไปเลยเพราะเดี๋ยวคนมาขอเยอะ
ถูก
<laughs> วันนี้ฮะเราสองคนมาเนี่ยเจ้มจนเหมือนเดิม
มาในเวอร์ชั่นของทีมชาติไทย
บอกก่อนนะไม่ได้นัดหมายนะ
ครับผม
เราแค่รู้สึกถึงความเป็นทีมชาติไทย
เราต้องให้กำลังใจ
เราต้องให้กำลังใจคุณยุทธ
จริงๆอยากจะมาตั้งแต่หลังจบแมตช์ที่เจอกับจอร์เจียแล้ว
คันยิบยิบเลย
แต่มาไม่ได้
มาไม่ได้
อาจารย์เพชรไม่ปล่อยคิว <laughs> โอ้โห เห็นมารัวมาสองสามวันติดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
ก็วันนี้เนี่ยใช้อายุธกลับมาเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะฮะวันนี้คงต้องคุยเรื่องทีมชาติหน่อย
ครับ ถูกครับ
เกิดอะไรขึ้นความรู้สึกคุณ
ก็
เอาความรู้สึกเลยถามนิดเดียวรู้สึกยังไง
<laughs> ฮะ ผมบอกเลยผมรู้สึกแย่
อ่าโอเคเหมือนผม
ผมรู้สึกแย่ไม่ได้ไม่เลยรู้สึกแย่กับทีมกับนักเตะกับทีมงานนะ
เหมือนผม
รู้สึกแย่กับการบริหารจัดการ
จัดการอืม
ของทั้งสมาคมก็ดีของทั้งบริษัทไทยลีกก็ดีและรู้สึกแย่กับบางสโมสรก็ดี
อืม สโมสรบางสโมสร
อ่าใช้คำว่าบางสโมสร
ครับ
เพราะจริงๆก็มีส่วนน้อยไม่กี่ทีมหรอก สามสี่
ถูกต้อง
ทีม แต่ดันทะลึ่งเป็นทีมหลักทั้งนั้นเลย
แล้วก็มีตัวทีมชาติประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผมอ่านั่นแหละฮะ
นั่นแหละครับวันผมไม่พูดเลยละเพราะผมกับยุทธรู้สึกเหมือนกัน
อืม ครับผม
ไปต่อเลยคุณยุทธวันนี้เบรกพอยต์ของเราแมตช์พอยต์ของเรา
อ่ะส่วน ยี่สิบสาม คน
เออ
ตอนนี้ที่อยู่เอสโตเนียโอ้เห็นการเดินทางและเหนื่อยแทน
ทำไมฮะมันทำไมมันลำบากลำบากเลย
ไม่หรอกก็ต้องเข้าใจว่าจอร์เจียเอสโตเนียเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเล็ก และเรื่องของการเดินทาง
อืม
มันก็ไม่เหมือนกับเวลาบินไป
อืม
ลอนดอน
อืมชาติใหญ่ๆ
บินไปปารีสบินไปมิวนิกอะไรประมาณนี้อันนั้น
อ่า อ่า อ่า
flight มันหาง่ายมาสบายๆ
อ่า อ่า
อันนี้มันก็น่าจะลำบากในการเดินทาง
ยิ่งเอสโตเนียยิ่งได้ข่าวว่าหนักเลยเหมือนกับมีการปิดน่านฟ้าด้วย
หนักเลย ครับผม
โอ้โหยังไงฮะ
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราว่ากันนะไปดูความเคลื่อนไหวก่อนนะครับทีมชาติไทย
อ่า
อันดับหนึ่งร้อยสิบสองของโลกเจอกับเอสโตเนียอันดับหนึ่งร้อยสิบห้า
เอ้า
เฮ้ยนี่เราดีกว่านะเออ
อันดับต่ำกว่าเราเหรอ เออเพิ่งรู้เหมือนกัน
นะครับก็จะแข่งขันพรุ่งนี้เวลาห้าทุ่มนะครับก่อนหน้านี้ไทยก็ไปแพ้จอร์เจียมาศูนย์ประตูต่อแปด
ฮะ อืม โอ้โห
จอร์เจียอันดับเจ็ดสิบเก้าของโลกนะฮะแต่ว่า
อันนี้คือภาพเก่าหรือภาพใหม่คุณยุทธ
อันนี้ภาพล่าสุดเลย
เฮ้ยทำไมมีเสื้อแขนยาวแล้ววะ
น่าจะส่งไปทีหลัง
อ๋อโอเค
ครับผมไอ้วันที่ซ้อมกับจอร์เจียเนี่ยไม่ยังไม่มีนะล่าสุดน่าจะส่งไปนะฮะน่าจะเป็นแบบ ดี เอช แอล เลยแหละส่งแบบโอ้โหเร็วสายฟ้าเลย นะครับ ก็ ล่าสุดเนี่ยมีการฝึกซ้อมนะเพิ่งฝึกซ้อมไปเมื่อวานนี้นะก็เท่ากับว่าจะได้ฝึกซ้อมประมาณสองสองวัน
อ่า อ่า ก็เต็มอิ่มก็ใช้ได้อยู่อืม
อ่าก็โอเคแหละ
โอเคอยู่
นะเตะที่ทาลินนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของเอสโตเนีย
อื ม
อุณหภูมินะฮะที่ใส่เสื้อแขนยาวใส่กันหนาตึ๊บเลยเนี่ย
ครับ เออ
แปดองศาเซลเซียส
<laughs> อุณหภูมิยอดดอย
ครับผม
เออ
นะฮะก็นักเตะจากเกมแรกไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บอะไร
ครับผม
นะฮะเพราะว่าถูกกระทำอย่างเดียวเลย
อ่าก็คงไม่เจ็บหรอกครับเพราะบอลแทบไม่ได้จับเลยแล้วก็ทางจอร์เจียก็ไม่ได้สัมผัสตัวเท่าไหร่
ครับผม
เพราะเขาเล่นแต่บอลฮะ
เออนะฮะก็แต่ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น
ครับผม อ่าดี
เห็นว่ามีกำลังใจจากแบบนักเตะที่ชุดนี้ไม่ติดทีม
นี่ อ้าว
หลายๆคนก็คือเดี๋ยวนี้มัน
แหมมาคุยกันได้นะเขาก็คงมีกลุ่มทีมชาติเขาแหละ
ใช่ก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็เชื่อว่านักเตะเองก็คงจะรู้กระแสที่เมืองไทย
ครับ
ว่าไม่ได้ตำหนิอะไรเลย
ไม่มีใครตำหนิเลย
นะฮะที่โดนคือสมาคมตอนนี้นะไฟจะไหม้อยู่แล้วนะฮะไฟจะไหม้สมาคมอยู่แล้วตอนนี้
รู้สึกเหรอครับ
อะไรนะ
เขาจะรู้สึกเหรอครับ
แต่แต่นายกก็ยังไม่ออกมานะ
ครับผม
ก็ยังเงียบอยู่นะ
มีเหรอครับนายก
โอเคไม่เป็นไรหรอกแกกำลังจะหมดวาระของแกอยู่แล้ว
เออช่างเถอะ
ก็บดินทร์ผาลาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่ามาถึงเอสโตเนียนะฮะก็ได้พักผ่อนเต็มที่ความพ่ายแพ้ในเกมเจอจอร์เจียเนี่ยก็มีการพูดคุยในทีมนะ
ครับ
แล้วก็พยายามลืมความผิดหวังจากเกมที่แล้วเพื่อกลับมาสู้ใหม่
อืม
อยากจะทำให้เกมที่เจอกับเอสโตเนียเนี่ยผลมันดีกว่าเดิมตั้งเป้าที่จะเอาชนะด้วยนะอ่า
อ่ะมีความเป็นไปได้สิคุณยุทธเพราะว่าตอนนี้เราผ่านสิ่งที่มันย่ำแย่มาแล้ว
ครับ
แล้วอย่างที่คุณยุทธบอกเลยช่วงต้นเฮ้ยฟีฟ่าแรงกิ้งใกล้เคียงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราสู้ได้
แต่ด้วยสภาพทีมอ่ะ
แหมก็ก็ก็ตั้งเป้าอ่ะคนเราจะแข่งมันก็ต้องตั้งเป้า
เออเนี่ยมันมันตรงนี้มัน มัน อ่าอ่าโอเค
แต่ผมว่าไม่แปดศูนย์นะอ่ะ
ไม่แปดศูนย์นะ
ผมว่าไม่แปดศูนย์
ทะลุไปเก้าเลย
สิบเอ็ด เพราะได้ข่าวว่าเอสโตเนียบอกโอ้โหโดนจอร์เจียแปดลูกเดี๋ยวก่อน
เอาตรงๆนะ
ผมไม่ชนะมานาน
เอสโตเนียเห็นจอร์เจียยิงมาแปดศูนย์เอสโตเนียคาดหวังเหมือนกันแล้ววะ
กูก็เอาไปแล้วแล้ววะเออ
เออ ส่วนอีกหนึ่งกองหน้าครับธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับตัวดาวรุ่งจากการท่าเรือก็บอกว่าฝึกซ้อมเต็มที่ครับสภาพกำลังใจยังดีนะพร้อมลงเล่นในแมตช์เจอเอสโตเนียซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีของฝั่งยุโรปนะทุกคนมีความพร้อมและก็ตั้งเป้าคว้าชัยชนะเช่นกัน
เป็นไง ถูกต้องครับผมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับผมบอกเลยนะการจัดเรียกว่าโปรแกรม
อืม
FIFA Day คราวนี้ไม่ใช่อะไรนะพวกเราอ่ะดีใจนะ
ครับ จริงๆตอนที่รู้ว่าคู่อุ่นเครื่องเนี่ยจะเป็นจอร์เจียเอสโตเนียตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ย
เราดีใจ ใช่ ใช่
หลายคนดีใจนะ
ดีใจ
แม้ว่าอาจจะเป็นทีมระดับเกรด C ของยุโรปอาจจะเกรด D
อ่า
แต่มันก็เป็นยุโรป
ถูก
อ่าแล้วมันเหมือนแบบเฮ้ย
แหมเราได้เห็นนะ
มัน มันมีการเดินทางไปแบบโกอินเตอร์อะ
เออ เออ
แต่กลายเป็นความไม่พร้อม
เราซะเองซะอีก
กับโปรแกรมในประเทศอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้
อ่า
เราได้ชุดได้หน้าตาแบบนี้
อืม
แล้วเนี่ยผลการแข่งขันกับจอร์เจียมันก็เลยเละแบบนั้น
อืม ถูก
อ่า
ไม่ต้องมีคำถามเอ้ยแล้วไปเตะทำไมยุโรปไม่ใช่
ครับ
เรารู้ล่วงหน้า
อืม
เรารู้ล่วงหน้าแล้วแต่เราจัดการไม่ดีเอง
ครับผม อืม
อันนี้ต้องบอกเลยว่าสมาคม สอบตกอย่างแรงอย่างแรงอืม
ถูกฮะอ่า ส่วนผลงานไทยเจอเอสโตเนีย
ครับผม
ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอนะ
เออ
อ่าจริงๆถ้าแฟนพันธุ์แท้หลายคนคงจะจำเพราะเอสโตเนียเองเคยถูกเชิญมาแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
เฮ้ย
แต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ครั้งที่สามสิบเอ็ดกับครั้งที่สามสิบห้า
เป็นยังไงบ้าง
ที่เพิ่งจบไปล่าสุดคือครั้งที่สี่สิบเก้าอ่ะก็ไปลบดูแล้วกันว่ากี่ปีอ่ะ
ครับผม อ่านานมากนานมาก
นะฮะ ก็เจอกันสองครั้งไทยเราไม่แพ้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ครั้งที่สามสิบเอ็ดเนี่ย รอบรองชนะเลิศเราชนะเอสโตเนีย สองหนึ่ง แล้วก็ผ่านเข้าชิงเนี่ยไปชนะฟินแลนด์
เป็นแชมป์ด้วย
แต่ต้องบอกนะไม่รู้เอสโตเนียไม่รู้ฟินแลนด์ชุดไหน
อ่ะถูกต้องครับผมถึงถึงถึงไม่กล้าพูดไง
<laughs> ครับ
ว่าตอนนั้นเอสโตเนียอะไร
อืม
อ่า
ส่วนครั้งที่สามสิบห้าเนี่ยถัดมาอีกสี่ปีนะฮะก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเสมอในเวลา ศูนย์ศูนย์ ดวลจุดโทษไทยชนะก่อนที่ไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบชิงแล้วก็ไปแพ้สโลวาเกีย
อ่าแต่ผมอนุมานได้ว่าก็คือชุดใหญ่
อ่า เท่ากับว่าเจอสองครั้งถ้าเอาผลเก้าสิบนาทีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะ
ถูกต้องฮะ
อ่า
แล้วมันถือว่าเป็นชุดใหญ่แล้วกันเพราะมันเป็นแรงกิ้งมันเป็นเรื่องของสถิติที่จดไว้ในการเผชิญหน้ากัน
ครับ ถูกต้อง อืม
คราวนี้เราเลยได้โอกาสที่จะไปเยือนบ้านเขาบ้าง
อืม
ฟันธงซิคุณยุทธ
เอสโตเนียปีนี้เล่นมาเก้านัดแล้วนะ
ไม่ดี
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกอ่าซึ่งผลการก็ไม่ค่อยดีชนะแค่เกมเดียว
ครับ อืม
แล้วก็เจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลย
อืม
ที่สำคัญยิงคู่แข่งไม่ได้มาแล้วสี่นัดติดต่อกัน
แต่ว่า
นี่แหละฮะวัน <laughs> เดี๋ยวโดนเราอีก เดี๋ยวโดนเราอีก
คุณฟันธงว่าไทยชนะ
อะไรนะ เอสโตเนียสิครับ คุณจะมาบ้าอะไรไงโอ้
เอาตรงๆเอาพูดมาเท่าไหร่
ก็คงแพ้แหละ
แพ้เท่าไหร่
แต่ว่า
แพ้น่ะมันง่ายสำหรับ
เชื่อผมเนี่ย ทีมชาติไทยจะทำได้ดีขึ้นกว่าเกมนัดเจอกับจอร์เจีย
อืม
เพราะหนึ่งคุณได้อยู่ยุโรปหลายวันมากขึ้นมีการปรับตัวดีขึ้นสองมีบทเรียนจากนัดที่เจอจอร์เจีย
อืม อืม อืม
ก็คงจะสู้ได้เต็มที่สู้ได้ดีกว่าวันที่แพ้จอร์เจีย
อืม อืม อืม
แต่ผมว่าอย่างไรก็ตาม บทสรุปก็ยังน่าจะแพ้เหมือนเดิม
เท่าไหร่
เอาไปสักสามศูนย์แล้วกัน
ผมว่าประมาณนะ
อืม
สี่ถึงห้าลูก
อืม ยิงได้ไหมเรายิงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ
เออผมก็เห็นตัวแล้วก็ไม่รู้ใครจะยิงเหมือนกันนะ
เห็นว่ายิงไม่น่ายิงไม่ได้
กองหน้าธีรศักดิ์กับยศกรก็
ยศกรไม่ไหวเลยนะชุดดุดเดี่ยวลูกนั้นเนี่ย
อ่า ยศกรต้องเห็นใจ
อืม
ลากมาตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกลากตั้งแต่เอเชียนเกมแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะ
เหนื่อยฮะอ่า ดูยี่สิบสามใช่ไหม
อ่า
อ่ะแต่ผมว่าแพ้ประมาณสักสี่ห้าศูนย์
ครับผม
ผมโอเคนะผมผมโอเคกับรูปเกม
อืมอืม ครับ
ถ้าดันดีแพ้แบบนั้นไม่เป็นไรตามนั้น
อืมอืมนะฮะ อ่ะขณะเดียวกันก็เรื่องของการเดินทางที่ผมเกริ่นไปช่วงต้นรายการนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยก็ออกมาชี้แจงประเด็นนี้นะเพราะว่า ตอนบินไปจอร์เจียไม่เท่าไหร่
อืม
ต่อเครื่องก็ไปถึงเครื่องแต่จากจอร์เจียไปเอสโตเนียเนี่ย
อืม ครับ อันนี้ลำบากเลย
โอ้โหอันนี้ลำบากเลย
เออ
มีบินเข้าลัตเวียเสร็จปุ๊บ ต่อรถบัสไปเอสโตเนีย
โอ้โห
บินจากจอร์เจียไปลัตเวียเนี่ยห้าชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ต่อรถบัสจากลัตเวียไปเอสโตเนียอีกห้าชั่วโมง
นี่คือโลกเรามันเดินทางยากขนาดนี้เหรอวะเนี่ย
เขาบอกสาเหตุที่บินตรงไม่ได้เพราะว่าน่านฟ้ายูเครนปิด
อ่าโอเค
ภาวะสงครามของรัสเซียยูเครน
อันนี้ต้องอ้อมไป
นะทำให้ไม่มีเครื่องบินตรงจากจอร์เจียไปยูเครน
อืม
แล้วก็บอกว่าการที่นั่งรถบัสเนี่ย จะพาไปส่งถึงโรงแรมโดยตรงไม่ผ่านตม
ก็จะ
เพราะจะทำการตรวจเช็คพาสปอร์ตกันบนรถเลย
อ่า อ่า
อ่าคือทางฝั่งเอสโตเนียเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกแบบนี้
อ่าอ่า
นะเขาบอกว่าถ้าขึ้นเครื่องนะที่ลัตเวียเนี่ย ลัตเวียไปเอสโตเนียมันมีแต่
ต้องรอก่อนเลยหกชั่วโมง
ต้องรอเปลี่ยนเครื่องหกชั่วโมง
อ่า
และต้องทำการตรวจพาสปอร์ตสองรอบ
อ่า
ซึ่งมันจะใช้ระยะเวลานานกว่าการนั่งรถบัส
อันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นเขาแนะนำเลย
ถูกครับ
ทีมงานเอสโตเนียบอกเฮ้ย you ไปอย่างนี้ดีกว่าเชื่อผมเชื่อไอแต่มันอาจจะไปโดยทางหลายๆแบบหน่อย
อืม ครับ เอสโตเนียเขาวางยาแล้วเปล่า
ถ้าเขาถ้าเขาวางยาจริงเขาต้องบินผ่านยูเครนสิ
ครับ
อันนี้เขาไม่ได้วางยา
แล้วก็ให้ไปอ้อมอิสราเอลด้วยขอบคุณมากฮะ
อันนี้เขาไม่ได้วางยาเอาแบบนี้สิเชื่อผมก็ไปได้
อืม ส่วนขากลับนี่หนักกว่า
ยังไง
นั่งเรือเฟอร์รี่ด้วย
เอ้าก็ถือว่าเที่ยวพักผ่อนไปไง
อาจจะข้ามไปเกาะช้างหรือเกาะสมุยแล้วฮะ หนักเลย
อันนี้ต้องข้ามไปฟินแลนด์ไง
ต้องข้ามไปฟินแลนด์เพื่อ
อ่า
ไปขึ้นเครื่องที่ฟินแลนด์และมาลงต่อเครื่องที่โดฮาแล้วก็ค่อยบินกลับสุวรรณภูมิ
อ่า โอเคอันนี้อันนี้เข้าใจได้
เนื่องจากมันไม่มีเครื่องบินตรงเอสโตเนีย
อืมอืมอันนี้เข้าใจได้
อ่า ครับ
แต่กลับแล้วก็ตัวใครตัวมันแล้วกลับน้องๆคงไม่ซีเรียสนะก็ถือว่านั่งเรือเฟอร์รี่เที่ยวไป
อืม ไม่ถือว่าครบเลยนะเครื่องบิน
ครบสิ อืม
รถบัส รถโดยสาร
ครับ
และก็เรือเฟอร์รี่
ทีหลังก็อ่าถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปเพราะมันลำบากจริง
ครับ อืม
มันลำบากจริง
ครับ
นะฮะอ่ะนี่คือสิ่งที่นักเตะไทยชุดนี้จะต้องเผชิญ
อืม
ยังไงซะก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของบทลงโทษอนาคตจะเป็นอย่างนี้ยังไงมันก็ปล่อยผ่านไปเดี๋ยวก็
ไม่รู้อะแต่เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีแมตช์ฟุตบอลโลก นะฮะล่าสุดนี้เดี๋ยวจะเปิดจองตั๋วแล้วนะ
เล่นในบ้านเรา
เกมที่เจอกับจีน
อืม
ส่วนนัดสองนี่ยังไม่ firm
อืม
ถ้ากวมเข้ามาเนี่ยจะเล่นในบ้านสองนัดซ้อนเลยแต่ถ้าเป็นสิงคโปร์เราจะไปเยือนสิงคโปร์
ก็เป็นกวม อืม โอเค
ซึ่งผลการแข่งขันเกมแรกในสิงคโปร์ก็ยิงกวมลูกเดียว
ก็นั่นน่ะสิ
มันเสียวตรงนี้แหละ <laughs> สิงคโปร์อาจจะไม่มาตามนัดมันเสียวตรงนี้
เดี๋ยว แล้วถ้ากวมนี่ก็หนักเหมือนกันนะ
อืม
ว่าต้องไปไกลเหมือนกันนะกวมเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไปทางแปซิฟิกนู่นเลย
แต่เขาบอกถ้าเป็นกวมเข้ามาเนี่ยตามกำหนดนัดสองแล้วเราต้องไปเยือนผู้ชนะสิงคโปร์กวมแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องวีซ่า
อ่า นี่ไง
ไม่ทันเพราะฉะนั้นกวมก็เลยจะถ้ากวมหลุดมาเขาจะขอเปลี่ยนมาเยือนเราก่อน
ให้เราเคลียร์เอง
เราก็เลยจะได้เล่นในบ้านสองนัดติดต่อกัน
อ้าวแล้วกวมเขาไม่มีปัญหาเอกสารเข้าบ้านเราเหรอครับ
อะไรนะ
หรือบ้านเราฟรีวีซ่า
ก็ก็บ้านเรามันคงง่ายอ่ะ เห็นบอกโอ้เข้ากวมนี่ต้องทำเป็นวีซ่าสาลงสารัฐโอ้โหวุ่นวายมากเออ
ใช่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 วุ่นวาย
มันดูวุ่นวายตรงนี้แหละเออ
อ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลยังไงก็ให้กำลังใจพรุ่งนี้มีถ่ายทอดสดด้วย
ครับ
ทางไหนคุณก็ไปติดตามกันแล้วกัน
ถูกต้องครับ
อ้าวเชียร์ทีมชาติไทยต่อไปฮะ
อ่ะส่วนฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกตอนนี้ก็งวดเข้ามาทุกทีเพราะว่า
ครับ
เป็นโปรแกรมท้ายๆแล้ว
ถูกต้องครับ
นะจบเดือนนี้ตุลาเดี๋ยวเดือนหน้ามีอีก
อืม
แล้วก็จะจบรอบคัดเลือกแล้ว
ครับ
นะฮะล่าสุดเนี่ยก็ได้มาอีกสองทีม
อืม
นะก็คือสองทีมในกลุ่ม เอ นะครับกระทิงดุสเปน
เมื่อคืนเลย
อ่ากับสกอตแลนด์
อ่า
สเปนเมื่อวานสำคัญมากนะครับเอาชนะนอร์เวย์ หนึ่งศูนย์ เป็นการเล่นเกมเยือน
อืม
นะฮะก็ได้ประตูชัยจากกาบี้มิดฟิลด์ดาวรุ่งของบาร์เซโลนา
ครับผม
ทำให้สเปนซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปสามสมัยเนี่ยการันตีเข้ารอบสุดท้ายไปที่เรียบร้อยตอนนี้มีคะแนนเท่ากับสกอตแลนด์ด้วย
อืม เออ
เพราะก่อนหน้านี้เขาชนะสกอตแลนด์มาได้
ถูกต้อง
นะครับ ก็และผลการแข่งขันที่สเปนบุกชนะนอร์เวย์ก็เลยจูงให้สกอตแลนด์ผ่านเข้ารอบไปเลยแม้ว่าสกอตแลนด์จะไม่มีโปรแกรมเล่น
มันมีผลเลย ถูกต้อง ใช
นะค่รับสกอตแลนด์นี่ถือว่าเข้ารอบสุดท้ายในเมเจอร์นี่โอ้โหในรอบ เกือบยี่สิบปีนะ
คือไอ้เข้ารอบแบบอัตโนมัติเนี่ยมันเกินอ่ะเกินแน่ๆ
เกินยี่สิบอ่ะ ใช่ฮะ อืม
นะฮะถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ส่วนนอร์เวย์เนี่ยอันนี้ลำบาก
อืม
นะฮะเดี๋ยวต้องไปเพลย์ออฟ
ต้องไปลุ้น
ก็ถือว่าค่อนข้างจะลำบากพอสมควร
ใช่ ลุ้นในเนชั่นลีก
ตอนนี้ได้ทีมเข้ารอบหลายทีมแล้วนะครับเริ่มจากเยอรมนีเจ้าภาพอ่าซึ่งล่าสุดก็เปลี่ยนโค้ชมาเป็นจูเลียนนาเกสมาแล้วก็
อืม โอ้โหดีขึ้นเลยอ่ะ
ชนะสหรัฐอเมริกามา สามหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นชนะฝรั่งเศสใช่ไหมคุณยุทธที่แพ้ญี่ปุ่นเละอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีฝรั่งเศสอันนี้ก็เข้ารอบแบบสบายๆโปรตุเกสนี่ชนะรวดมาเบลเยียมแล้วก็ตามด้วยสเปนสกอตแลนด์และตุรกีอะไรว่าตุรกีก็มาแล้ว
เออ ตุรกีมาแล้วเบลเยียมคืนนี้มีเตะ
อ่าพอละพอล่าสุดตุรกีที่ไปชนะโครเอเชีย
ถูกต้อง
อ่า
โอ้โหสุดยอดแล้วโครเอเชียเมื่อคืนแพ้อีกนะ
ครับหนักเลย
หนักเลยโครเอเชียเนี่ยหนักเลยสภาพ
อืม อันนี้คือเจ็ดทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วแต่ยังเหลือโควต้าเยอะเพราะมันมีตั้งยี่สิบสี่ทีม
ครับผม
น่าจะจัดการแข่งขันปีหน้าที่ประเทศเยอรมันนะครับ
อันนี้ชัวร์ๆแล้วนะฮะคุณดูก็ทีมแม่เหล็กล้วนๆหมดเยอะเยอะเหมือนกัน
ก็ทีมแม่เหล็ก อ่ะย้อนมาเมื่อสักครู่นี้พูดค้างไว้นอร์เวย์
อืม
ซูเปอร์สตาร์อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดและเออร์ลิงฮาแลนด์
อืม
ต้องลุ้นหนัก
อืม
จริงๆตอนจับสลากเนี่ยอยู่กลุ่มกับสเปนกับสกอตแลนด์นี่
ก็คิดว่าน่าจะง่ายนะ
คนมองว่าน่าจะตามสเปนเข้ารอบได้นะแต่นำไปพลาดนะกลายเป็นสกอตแลนด์ทำได้ดีกว่านะครับก็ทำให้สองดาวดังนะฮะนักเตะของแมนซิตี้และอาร์เซนอลต้องไปลุ้นนะครับเขาบอกนอร์เวย์นี่จะว่าไปเนี่ยห่างหายจากทัวร์นาเมนต์ใหญ่ตั้งแต่ยูโร
ใช่ใช่
สองพัน นะ
โอ้โห
ในยุคนั้นนี่โอเลกุนาโซชา
อืมอืมอืม
ยังเป็นนักเตะอยู่เลย
เออเออเออ
จอห์นคาริวแล้วก็จอห์นเนรีเซ่
เออ เอาพูดตรงนะชื่อก็ยังไม่ได้ปังเหมือนชื่อนี้เลยนะเนี่ยโอเดการ์ดโอ้โหชื่อของเนี่ยนะฮาแลนด์เนี่ย
อืม ครับ โอ้แล้วเพลย์ออฟของเนชั่นลีกนี่ต้องบอกว่ายากนะ
ยาก ยากมาก
มาลำบากนะ
ยากมาก
มันไม่ง่ายเลยอ่ะอ่ะก็เป็นกำลังใจฮะสองซูเปอร์สตาร์มาร์ตินโอเดกาแล้วก็เออร์ลิงฮาลัน
คุณดูนะฮะทีมอย่างนอร์เวย์มีสองซูเปอร์สตาร์ระดับเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นในฟุตบอลเนี่ย
ครับ
มันต้องผสมผสานทั้งหมดนะคุณยุทธ
อือฮึ
อยากดูอย่างญี่ปุ่นง่ายๆมันต้องดีโดยโดยโดยรวมอ่ะมันต้องดีโดยรวมอ่ะ
ครับ โอ้โห ญี่ปุ่นนี่ยิงกระจุยมากี่นัดล่าสุดอัดแคนาดาอีกสี่ลูกโอ้โห
โอ้ ยิงเสียคนเลย
สุดยอด
อ่า
นะฮะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยไม่ต้องเครียดครับเพราะเรายังไม่มีสองอย่างโอเดการ์ดอย่างดังฮาแลนด์เลย
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
อืม อ่ะปิดท้ายช่วงนี้ครับข่าวของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
อืม อันนี้ไม่ดี
ล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องที่อังกฤษเนี่ยเปิดบ้านเจอออสเตรเลียแล้วก็ชนะ หนึ่งศูนย์ เฮนเดอร์สันเป็นตัวจริงทำให้กัปตันทีมด้วย
อืม
อย่างไรก็ตามครับดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีถูกแฟนบอลโห่ ในระหว่างเกม
อันนี้ทีมประเทศไทยไม่เคยนะ
โดนแฟนบอลชาติตัวเองโห่ใส่ด้วยนะ
ชาติตัวเองโห่ใส่
นะสาเหตุก็แน่นอนครับเกี่ยวกับประเด็นที่เฮนเดอร์สันเนี่ยเลือกย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบีย
อ่ะแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะทำไม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเฮนเดอร์สันเขาเป็นตัวตั้งตัวตีเกี่ยวกับกรณีเกี่ยวกับการแบบกลุ่มรักร่วมเพศ
เออ เออ อ่า
อ่าแล้วก็เรื่องของการมนุษย์อ่าการละเมิด
สิทธิมนุษยชน
ถูกต้องครับแต่ว่าในซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาค่อนข้างจะแอนตี้กับเรื่องนี้
อืม อืม <laughs> คือเขาเขาเขามองว่าซาอุอะละเมิดหมดเลย
เขาไม่โอเคอะ ถูก
เขามองอย่างนั้น
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อหลักศาสนาเขาอะนะ
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะแล้วก็บางคนก็บอกว่าเฮนเดอร์สันเนี่ย
ไปได้ได้ไง
หิวเงินเป็นนักเตะหน้าเงินเลือกไปเล่นในลีกซาอุ
อ่า เออ แล้วคุณไปสวมประกาศกัปตันทีมชาติ
แล้วก็เขาเรียกว่าทิ้งแบบนโยบายแบบว่าจุดแกนอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า
จุดยืนของตัวเอง
จุดยืนของตัวเองถูกต้อง
อ่าอ่าอ่า
นะฮะก็ แต่ว่าประเด็นนี้ก็แกเรธ
เรียบร้อย
เซาเกตก็มาปกป้องเหมือนกันบอกว่าแหม <laughs> คือกับนักเตะที่ก็ถือว่าทุ่มเทกับทีมชาติเล่นมาเจ็ดสิบเก้านัดไม่ควรจะได้รับอะไรแบบนี้จากแฟนบอล
นั่นน่ะสิ
อ่านะครับ
เนี่ยคุณก็ดูฝรั่งเขาก็มองเขามองเงี้ยนะ
อืม
ก็ว่าไป
อังกฤษพรุ่งนี้ลุ้นเข้ารอบสุดท้ายเปิดบ้านเจออิตาลี
แต้มเดียวก็พอแล้วมั้ง
ใช่แต่อิตาลีหนักเลยนะเพราะอิตาลีเนี่ยถ้าพรุ่งนี้แพ้แล้วยูเครนเกิดชนะได้
จบนะ
อิตาลีเหนื่อยนะอิตาลีเหนื่อยนะครับโอ้อิตาลีนี่ช่วงหลังนี่ก็แปลกๆนี่เหมือนกันนะรอบคัดเลือกนี่ก็ร่วงประจำเหมือนกัน
<laughs> เออ เฮ้ยแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเกมสองเกมหลังนี่ดีขึ้นนะ
อ่า
แต่ว่าก็เจอทีมไม่ไม่เก่งนะ
เพราะว่าในกลุ่มนี้มันก็มีอังกฤษมีอิตาลีมียูเครนนี่แหละอ่าที่แต่อังกฤษดูเขานั่งจะลอยลำหน่อยเพราะอังกฤษนี่ล่าสุดนี่ได้เลือกเป็นเจ้าภาพบอลยูโรสองพันยี่สิบแปด
ใช่แล้วยูเครนก็ชนะ คาราบ อ่า
อ่าแล้วก็บอกว่าไม่ขอเข้ารอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติด้วย
เอ้ย
ขอเตะรอบคัดเลือก
จริงดิเซลล์มาจากไหนวะเนี่ย
เขาบอกเขาไม่อยากเตะอุ่นเครื่องเยอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อยากเตะในเกมที่มันเป็นจริงจังแล้วก็คงมั่นใจว่าทีมตัวเองคงไม่ตกรอบอะอะไรประมาณนั้น
ผ่าน แล้วถ้าตกล่ะอย่าร้องนะ
อะไรนะอ่ะก็งามไส้ดิฮะเออ
<laughs> เพราะคุณไปรวมกับใครอะมีสกอตแลนด์
มีสกอตแลนด์มีเวลส์มีไอร์แลนด์เหนือแล้วก็ไอร์แลนด์
เวลส์ ไอร์แลนด์เหนือ ไอร์แลนด์ด้วย
ก็
อ่าอ่า
สหราชอาณาจักรกับไอร์แลนด์รวมกัน
คิดคิดให้ดีนะ
อืม
ฮาเลยนะ
ครับ
อ่ะโอเคครับนี่คือเบรกแรกเจ้มจนไปเรียบร้อยพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าแฟนแมนยูบอกโอ้โหเซ็งเลย
ครับ ครับ
เซ็งเลยเซ็ง
เซ็งนี่เซ็งผลงานทีมอะ
อ่ะเซ็งคนไม่มาซื้อฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันครับช่วงหน้าครับ
เข้าสู่ช่วงที่สองครับของ
มา
Match Point นะฮะ
ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เห็นว่าเซ็งมากเลยเศรษฐีจากอาหรับนี่ยกเลิกไปแล้ว
ชีคยะซิมบินฮามัดอัลธานี
นี่นี่นี่ท่านเป็นเรียกว่าตระกูลเจ้าผู้ครองนคร
อืม กาตาร์
กาตาร์
นะฮะยื่นข้อเสนอ
เออ
ห้าพัน ล้าน ปอนด์
แล้วขอสิทธิ์ขาดในการบริหาร
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปรากฏว่า
แต่เกลเซอร์ไม่ปล่อย
เฮ้ย
เกลเซอร์มาปล่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปอนด์ให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะ
กะ มาเศรษฐีชาวอังกฤษ
ถูกต้อง
กะว่าจะเกาะกินไปเรื่อย
ไม่ทราบเหมือนกันแต่เซอร์จิมก็บอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อหุ้นเนี่ย
เออ
ขออำนาจในการบริหารทีมด้วยซึ่งดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีกันแน่เดี๋ยวตีกันแน่ฮะผมบอกเลย
เดี๋ยวก่อนนะขออำนาจแล้วก็ขายเขาด้วยเหรอ
ก็คือว่า
ก็คุณเอาหน้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคุณไปนั่นแหละ
ก็ถ้าว่าตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเนี่ยยังเป็นของเกลเซอร์ยี่สิบห้า
เออ
เป็นของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะ
แต่ผมขอมีส่วนด้วยนะ
แต่บอกขอมีส่วนด้วยแล้วก็บอกว่าอนาคตก็จะ
อ่า ผมจะซื้อให้หมด
ขยับขยับทีละ step
อืมอืมอืมเอา
อืม นี่เท่ากับว่าถ้าตีราคานี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยแปลว่าทางด้านของ
อืม
เกลเซอร์เนี่ยเขาเจาะวางมูลค่าทีมไว้
หกพัน
หกพันล้านแต่ข้อเสนอจากกาตาร์
หกพัน ห้าพัน
ห้าพัน ล้าน
ใช่
ก็เลยดิวไม่ลงตัวประเด็นนี้แหละ
อ้าวก็ไม่บอกเขาหกพันเขาก็ให้เนี่ยอีกพันล้าน
ใช่เหรอโหมันไม่ใช่พันบาทนะพันล้านเลยนะ
โอ้ระดับท่านอ่าผู้เจ้าครองนคร
ครับ
เงินแค่หนึ่งพัน
อืม
เด็ก
เขาบอกเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็มีข่าวเตรียมจะขยายสนามโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับจากเดิมตอนนี้ความจุประมาณ
ๆยังไงฮะ
เจ็ดหมื่น ก็จะเพิ่มเป็น
อืม
เก้าหมื่นโอ้โห
โอ้โห
นี่ เก้าหมื่นนี่ไปไล่ไปไล่จี้คัมนูกับเบอร์นาเบลเลยนะ
โอ้โห ใช่
เออ
ใช่จะห่าง
พอคัมนูเบอร์นาเบลนี่แสนน่ะ
จะห่างคำดูใหม่ประมาณแสนนิดนึง
นิดเดียวอ่ะ อ่า
นิดเดียว
นะฮะ
อืม
ส่วนทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนอกจากที่เข้ามาบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก่อนหน้านี้เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลมาสองทีมนะ
อืม
ก็คือนีสในลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งปีนี้ฟอร์มดีนะ
ครับ
แล้วก็ทีมโลซานสปอร์ตในลีกสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อไปลงทุนในสองลีกนี้ด้วย
ครับผม
นะล่าสุดนี่ก็ท่านชี้ก็ถอนตัวไปเรียบร้อย
อืม
รอดูอนาคตแต่เขาได้ข่าวนะอันนี้คือชัดเจนแฟนแมนยูเนี่ยเขาบอกเลยเขาเขาไม่ happy
แต่แฟนทีมอื่นยิ้มไหมนะแฟนทีมอื่นเนี่ยลุ้นให้ท่านชี้ได้ไปซื้อทีมตัวเอง
ใช่เอาเว้ยท่านชี้ว่างเว้ย
เออ
ท่านชี้มาซื้อทีมผม
เออคือคือไม่ซื้อแมนยูในทีมอื่นลุ้นเลยอ่ะมามาทางนี้เถอะ
มาทางนี้
เออ
เออลิเวอร์พูลเป็นไง
ก็ดีนะ
โอ้โห
ก็ดีนะ
รับรอง
เออ
เงินถุงเงินถัง
แล้วมูลค่าทีม ห้าพัน ล้านน่าจะขายได้อ่ะ
โอ้สบาย
เพราะลิเวอร์พูลมูลค่าทีมจะจะจะ
ลดกว่าน้อยกว่าแมนยู
อ่าใช่จะต่ำกว่าแมนยูอยู่
ลิเวอร์พูลนี่สามพันสี่พันก็พอแล้ว
ครับผม
อ่ะแล้วไงต่อแฟนแมนยูตอนนี้
พอมีข่าวประเด็นนี้ที่ กาตาร์ซื้อทีมแมนยูไม่ได้มัลคอมเกลเซอร์ตระกูลเกลเซอร์ไม่ปล่อย
ไม่ได้เออ เออ
เอาละฮะทีนี้แฟนแมนยูก็รวมกลุ่มกันแล้ว
หัวร้อนเลย
มีรายงานครับเขาบอกสโมสรแมนยูเตรียมยกระดับการรักษาความปลอดภัยที่โอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งแมนยูเดี๋ยวกลับจากโปรแกรมทีมชาติเนี่ย
เออ
สุดสัปดาห์นี้จะไปเยือนก่อนเยือนที่บรามอลเลนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
ถูกต้อง
และหลังจากนั้นกลางสัปดาห์มีเกม ยู ซี แอลเจอกับโคเปนเฮเกนในบ้าน
ถูก เล่นเล่นในบ้านอ่า
ต่อด้วยดาร์บี้แมตช์
เจอซิตี้
ของแมนเชสเตอร์
โอ้โหเกมใหญ่
เปิดบ้านเจอซิตี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด
เกมใหญ่เกมใหญ่
เขาบอกไอ้สองเกมนี้แหละ น่าสนใจมาก
มี มีปัญหาแน่
นะฮะอาจจะมีกลุ่มแฟนบอล
เออ
hardcore ของแมนยูไนเต็ด นะฮะประท้วงขับไล่ตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งจริงตอนนี้ก็มีอยู่เรื่อยๆในทุกแมตช์การแข่งขันนะ
ใช่ ใช่
แต่กระแสต่อต้านอาจรุนแรงขึ้นเนื่องจากดีลการซื้อหุ้นของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะ
อืม อ่า
เพราะว่าแฟนบอลบอกว่าอยากให้เจ้าของทีมคนใหม่เนี่ยเป็นกลุ่มทุนจากกาตาร์มากกว่า
เออใช่
ไม่อยากได้เซอร์จิม
อ่าเขาอยากได้เปลี่ยนเลยอ่ะอยากได้เงินถุงเงินถังอ่ะ
อืม บอกเลยเดี๋ยวบันเทิง
บันเทิงแน่นอน
แต่เกลเซอร์บอกไม่เป็นไรสีทนได้
ผมทนได้ทนมานานแล้ว
เพราะผมหนามากครับผม
อ่ะนั่นก็คือในเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ
ครับผม
ทีนี้ข้ามมาในเรื่องของมาริโอบาโลเตลลี่ทำไมมันมีปัญหาอะไรกับทางอิบราฮิโมวิชมันซ่าเหรอฮะ
ปัจจุบันบาโลเตลลี่นี่เพิ่งจะกลับไปอยู่กับทีม
เออ
อาดานาเดเมียสปอร์ในซุปเปอร์ลีกตุรกีนะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เคยเล่นแล้วก็ไปลีกสวิสแล้วก็กลับมาใหม่
อืม
ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพตอนที่ได้แชมป์ ยู ซี แอล กับอินเตอร์มิลานลงใน ไอ จี พร้อมแท็ก account ของสลาตันอิบราฮิโมวิชนะฮะ
อ้าวอ้าว ยังไงฮะ
เพื่อเป็นการสวนกลับเป็นการตอกกลับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าสลาตันเนี่ยไม่เคยได้ถ้วย ยู ซี แอล เหตุผลมาจากที่สลาตันเนี่ยไปตำหนิบาโลเตลลี่ว่าเป็นคนที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเหมือนกับเป็นการโยนพรสวรรค์และโอกาสทิ้งไปดื้อๆก็ประมาณนั้นน่ะบาโลโอ้บาโลเตลลี่มันก็ไม่ค่อยแคร์ใครอยู่แล้วแหละเออนะฮะ
อ๋อ เขาเตือนเปล่าเนี่ยเขาหวังดีเปล่า เออ ต้องเฮียนะเฮียนะเออ ก็เลยตอบกลับเฮ้ยคุณมาเตือนผมผมเป็นแชมป์ยุโรป
ถูก ทั้งสองคนก็เคยเล่นด้วยกันนะครับตอนอยู่อินเตอร์มิลานนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสลาตันในแขวนสตั๊ดแล้ว
อืม ครับผม
ส่วนโบโตเตลลี่แกก็ในวัยสามสิบสามปีจริงๆชีวิตแกก็
อืม น่าจะไปได้กว่านี้เยอะๆ
แกก็ตกต่ำมานานแล้วแหละแต่แกก็ยังก้องแก้งก้องแก้งเล่นได้ประมาณนี้อ่า
<laughs> เคยรวยมหาศาล
ครับผม
ตอนนี้ก็คงยังพอมีบ้างแหละ
ก็เคยอยู่อินเตอร์มิลานด้วยกันประมาณสองฤดูกาลนะครับได้แชมป์สามรายการเซเรียอาสองปีรวดเลยแล้วก็ได้โคปา
อืม อื ม
อิตาเลียอะไรด้วยนะก่อนที่จะแยกย้ายไปตามเส้นทาง
แต่สลาตันเนี่ยแกไม่ได้แชมป์ยุโรป
อืมใช่
มาโลเตลลี่แกได้
ถูกครับ
อ่าประมาณนั้นนะฮะอย่าให้เจอหน้าแล้วกัน
อ่า ครับ
นะฮะอัพปิดท้ายข่าวนี้ฮะยศ
ครับ
คุณนี่เป็นคนรักสัตว์หรือเปล่า
นิดนึง
นิดหนึ่งนะ
นิดนึง
ไปดูซิเนี่ยการรักสัตว์ในสเปนที่ล่าสุดเอสปันยอนเขายังไงเนี่ย
ครับ ก็ ฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นสเปนนะครับหรือว่าฟุตบอลลีกาสองในเกมล่าสุดที่เอสปันยอนเปิดบ้านเจอกับเรอัลบายาโดลิด
เออ เออ
ผลการแข่งขันเอสปันชนะไป สองศูนย์ ก็ตามฟอร์มเอสปันยอนที่ตกชั้นไปนี่ถือว่าตัวเต็ง
แต่เขาตกชั้นมานะเออ
แต่มีประเด็นก็คือนักเตะทีมเอสปันยอนเนี่ยได้จูงและอุ้มสุนัข
เออน่ารัก
ลงสนามเป็นมาสคอตแทนเด็กๆอ่า
เออเป็นการรณรงค์นะ
ถูกข้อเขาบอกเป็นการประชาสัมพันธ์แคมเปญพิเศษเพื่อสร้างความตระหนักถึงการละทิ้งและการรับเลี้ยงสัตว์ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของลีกฟุตบอลสเปนที่มีการทำกิจกรรมลักษณะแบบนี้
อืม
ก่อนหน้านี้ในลีกโคลัมเบียครับทีมแอตเลติโกนาซิอองนาวเคยร่วมมือกับมูลนิธิสงเคราะห์สุนัขโดยให้นักเตะจูงสุนัขเดินลงสนามก่อนเกมแบบเดียวกันแต่ที่สเปนนี่คือครั้งแรก
อ่า นี่คือครั้งแรก
ดูสังเกตสุนัขก็จะเป็นแบบพวกเร่ร่อนหรือว่าสุนัขพิการที่อยู่ในศูนย์ที่อยู่ในศูนย์สงเคราะห์
อ่าที่โดนทอดทิ้งนั่นแหละ
อ่า ถูกต้องครับ
นะฮะนี่ครับเขาก็รณรงค์กันจริงๆแล้วถ้าเราไม่พร้อมเราก็อย่าไปเอามาเลี้ยง
อืม
นะบ้านเราก็มีเยอะ
โหบ้านเรานี่วัดเต็มเลยฮะ
นี่กำลังจะบอกเลยหลวงพ่อบอกโอ้โห
เออ
เอะอะ
ไม่หลวงพ่อบอกไอ้สิ่งดีๆไม่เคยเอามาทิ้งไม่เคยเอามาฝากหรอก
เอะอะมึงมึงมีทุกข์มึงมาหาหลวงพ่อ
เออ ครับ
ล่าสุดมึงมีหมามึงมาปล่อยด้วย
เออ
หนักเลย
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็นการรณรงค์ครับที่สเปนเขา
อืม
นะฮะก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักแล้วกัน
อ่ะปิดท้ายรายการวันนี้นะฮะ
ครับ
เราให้ไปดูภาพภาพการฝึกซ้อมแบบเข้มข้นเลยของสามนายทวารทีมชาติอังกฤษเริ่มจากจอร์แดนพิกฟอร์ดแซมจอห์นสตันแล้วก็อารอนแลมสเตล
นี่
ก่อนที่จะมีคิวทำศึกยูโรรอบเลือกเจอกับอิตาลีวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่ามือหนึ่งก็ที่ได้ลงได้ตัวจริงน่าจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดละ
พี่ฟอร์ดแหละ
อ่านะครับวันนี้หมดเวลาครับของ Match Point ครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะฮะเวลาเดิมที่นี่นะครับวันนี้เราส่งคนทีมงานทุกคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ